นะ
ครับบอสครับผม
เมื่อเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ
ครับบอส
โอ้โห แจ็คขอโทษ อ้างใจร้อนเหมือนไผ่ฮอร์โมน
นี่ครับ ครับผม
แม่ยื่นคำขาดถ้าเลิกบิ้วจะไม่เอาคนอื่น ประมาณนี้
นี่เรื่องจริงเลยแม่เขาก็ชอบบิ้วฝ่ายผู้หญิงอะครับผมเพราะที่
เออ
อืม
ห้องของไม่หายไง
เฮ้ยบ้า
เวลาแบบไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็คืออย่างหนึ่งก็ต้องขอโทษก็คือเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
จริงๆจริงๆตั้งแต่รายการเราวันนั้นที่คุณมาพูดถึงการเลิก
อ๋อ
ใช่ครับบอสครับ
ราใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นขนาดนี้
เสียน้ำตาด้วยอ่ะ
มันเป็นประเด็นตรงที่ว่าเราเสียน้ำตาให้เขาแล้วเนี่ย และอีก24 ชั่วโมงมันก็คือดี
ก็ใช่อะสิ
เป็นอย่างที่พี่ตั๊กพูดเลยเดี๋ยวก็ดีกันเห็นไหมผู้มีประสบการณ์
เออ วัยรุ่นใจร้อนไง
ใช
ใช่ครับผ่ม
เออ
วัยรุ่นใจร้อนเหมือนฮอร์โมนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไผ่อะไผ่ผมเป็น
เหรอ
ที่เขาคิดว่าเขาเล่นฮอร์โมนอยู่ไง
ไผ่ไง ใช่
เออ
อ๋อ
วัยรุ่น
อืม
นะครับ ก็ขอให้ดูแลกันประคองกันไปเรื่อยๆนะ
เอาเป็นว่าทุกอย่างจบเคลียร์กันตรงนี้
อืมอืม
เน้นงานโฟกัสงานดีกว่า
เออ
อืม
ผมบอกเลยดีกว่าว่าวันนี้นี่นะฮะผมจะทำงานอย่างเต็มที่
โอเค
พอแล้วนะครับผม